3ละ
83ครึ่งแล้ว หูตาไม่มีปัญหาเลย สมองยังใช้ได้ยังดีอยู่แต่ว่าวิ่งความเร็ว140-150อยู่ตลอดไปเชียงรายอย่างเงี้ยลูกมันจะไม่ให้ขับว่าไปไกลเกินเป็นห่วงกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ รุ้งแปดสีเพื่อความหลากหลายในชีวิต ก็ตั้งใจที่จะให้รายการนี้มีความหลากหลายในเรื่องราวที่นำมาเสนอ หนักบ้างเบาบ้างสั้นบ้างยาวบ้าง วันนี้ไปอ่านพบข้อความของคุณหมอสันต์ ใจยอดศิลป์ที่ท่านตอบปัญหาสุขภาพไว้ในหน้า Facebook ของท่าน ผมก็ได้นำบางช่วงบางตอนไปเล่าออกอากาศทางวิทยุมาแล้วรอบหนึ่ง ก็อยากจะขออนุญาตคุณหมอสันต์ ใจยอดศิลป์เอามาเล่าต่อไว้ตรงนี้อีกสักครั้งนะครับ เพื่อจะได้ประโยชน์ทั่วๆกัน บทความนี้มีชื่อว่า แม้จะสูงวัยแต่ก็อย่าหยุดขับรถ คุณหมอตอบจดหมายแฟนๆใน Facebook
เรียนคุณหมอสันที่เคารพ ขอรายงานว่านับตั้งแต่คุณพ่อกลับจากการพบคุณหมอท่านสบายดีค่ะ แต่มีปัญหาว่าท่านต้องคว้ากุญแจขับรถออกจากบ้านทุกวัน ทั้งที่ท่านเลิกขับไปนานแล้ว เพราะตาไม่ดีและสมองช้า พวกลูกๆห้ามไม่ให้ขับก็ไม่ฟัง อ้างว่าหมอสันบอกให้ขับรถ คุณหมอคะ คุณพ่อ 68 ปีแล้วนะ ความจำของท่านก็มาขาดขาด ดุลพินิจและการตัดสินใจของท่านก็ไม่ค่อยดี ลูกๆอยากให้ท่านเลิกขับรถ คุณหมอช่วยพูดกับท่านได้ไหมคะ กราบขอบพระคุณค่ะ
คุณหมอตอบว่า เป็นความจริงที่ว่าหมอสันเชียร์ให้ผู้สูงอายุทุกคนที่เคยขับรถให้ขับรถต่อไป ที่กลัวโน่นกลัวนี่จนไม่กล้าขับหรือว่าเลิกไปแล้วหมอสันก็ลุ้นให้กลับมาขับรถใหม่ ทั้งหมดนี้เป็นคำแนะนำตามหลักทางวิทยาศาสตร์นะครับไม่ได้แนะนำซีซัว กล่าวคือในแง่ของสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุที่ไม่ยอมเลิกขับรถ จะมีสุขภาพดีกว่าผู้ที่เลิกขับรถ หลักฐานทำนองนี้มีการตีพิมพ์กันมาเป็นระยะระยะเรื่อยมา แม้เมื่อต้นเดือนมกราคมปีนี้เอง ก็มีผู้ทบทวนงานวิจัยถึงสุขภาพของคนสูงอายุ กับการขับรถรวมถึง 16 งานวิจัย แล้วก็ตีพิมพ์ผลไว้ในวารสารสมาคมชราวิทยาของอเมริกาหรือ AGS ซึ่งสรุปได้ว่าการหยุดขับรถ ทำให้ผู้สูงอายุซึมเศร้าเพิ่มขึ้นถึง 2 เท่าตัว และสุขภาพกายก็ถดถอยมากกว่าถ้าจะไปเทียบกับคนเพศแล้วก็วัยเดียวกัน ที่มีสุขภาพเท่าๆกันแต่ยังไม่ยอมเลิกขับรถ อีกงานวิจัยหนึ่งพบว่าคนที่เลิกขับรถมีโอกาสตาย ใน 3-5 ปีหลังจากเลิกขับมากกว่าคนในเพศและวัยเดียวกัน สุขภาพเท่ากันที่ไม่ยอมเลิกขับสรุปก็คือ คนไม่เลิกขับ มีอายุยืนกว่า คุณหมอบอกว่าการเลิกขับรถเนี่ยมันเป็นวงจรสารบัญเตี้ยลง คือผู้สูงอายุพอรู้สึกว่าตาตัวเองชักไม่ค่อยดี ประสาทเชื่องช้าความจำเสื่อม ก็มักจะคิดว่าอย่ากระนั้นเลยเลิกขับรถเลยดีกว่า แต่ผลก็คือพอเลิกขับรถทีนี้สมองยิ่งช้าลงยิ่งเสื่อมมากแถมได้โรคซึมเศร้าเพิ่มมาอีกโรคหนึ่งด้วย ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าการเลิกขับรถมันเป็นการแยกตัวออกจากสังคมนอกบ้าน นึกออกใช่ไหมครับไม่ขับรถออกไปก็ไม่เจอใคร ก็จับเจ้าอยู่แต่กับหน้าจอโทรทัศน์หรือหน้าจอ iPad เพราะฉะนั้นก่อนจะเลิกขับรถ ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีนะครับ การขับรถนี่มันมีมนต์เสน่ห์ของมันเหมือนกัน มันเป็นการบริหารจัดการเป็นขั้นตอนปฏิบัติการ ขั้นตอนการควบคุมคุณต้องหยิบกุญแจเดินไปไขรถขึ้นไปนั่งสตาร์ทตรงไหนเหยียบคลัตช์ตรงไหนนั่นแหละครับ มันเป็นการบังคับบัญชาซึ่งก่อให้เกิดความรู้สึกกับผู้ขับว่า ข้านี่ก็แน่เหมือนกันโว้ย การยอมรับว่าตัวเองขับรถไม่ได้แล้วเนี่ยมันเป็นการสูญเสียตัวตนหรือกำพืชของผู้สูงอายุไปมากสมควร คุณผู้ฟังอาจจะแย้งว่า เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะหมอสันการจะให้คนสูงอายุขับรถเพื่อสุขภาพของตัวเอง แล้วให้คนใช้รถใช้ถนนคนอื่นเข้ามารับความเสี่ยงกับความเชื่องช้าฟ้าฟางของผู้สูงอายุ มันจะยุติธรรมไหม แปลที่ไหนมาพูดครับว่าคนแก่ขอโทษคนสูงอายุเนี่ยขับรถแล้วจะไปชนชาวบ้านเขาเละเทะ มีสถิติที่ดีที่สุดคือสถิติขององค์การความปลอดภัยยวดยานทางหลวงแห่งชาติอเมริกัน แล้วก็สถาบันความปลอดภัยทางหลวง รายงานปีแล้วปีเล่าให้ผลเหมือนเดิม คือช่วงอายุของคนขับที่เกิดอุบัติเหตุทั้งกับตนเองกับคนอื่นน้อยที่สุดก็คือช่วงอายุ 64-69 ปีนะครับ ในขณะที่ช่วงอายุที่อันตรายที่สุดคือช่วงไหนรู้ไหมครับ 15-20 ปี สถิติในยุโรปในเอเชียเหมือนกันเลยคือยิ่งอายุน้อยยิ่งอันตรายก็คือกลุ่มคนอายุ 15-20 ปี ปีนี้เฉพาะในอเมริกา มี 8.5% แต่อุบัติเหตุถึงตายเป็นฝีมือคนวัยนี้ถึง 12% นะครับในขณะที่ผู้สูงอายุ ก็คือคน 65-69 มีจำนวนแค่ 3.7% แต่อุบัติเหตุถึงตายบนทางหลวงเป็นฝีมือผู้สูงอายุแค่ 3.2% เท่านั้น ถามว่าทำไมก็ตอบง่ายๆเลยก็คือผู้สูงอายุก็จะมีความรอบคอบระมัดระวังเด็กหนุ่มหน่อยเด็กสาวนั่นก็ซิ่งนี่ครับ ความจริงเรื่องที่ว่าคนอายุน้อย อันตรายในบริษัทรถเช่าเขารู้นะครับ วิธีที่จะทำธุรกิจของเขาโดยที่ไม่เจ๊งก็คือ ลูกค้า ต้องติ๊กในใบสมัครว่าอายุเกิน 25 แล้ว ถ้าอายุยังไม่ถึงเขาจะโยกโยเลยครับรถหมดบ้าง รถสเปคที่คุณอยากได้ไม่มีบ้างก็คือไม่ให้เช่า เพราะการให้คนอายุน้อยๆเช่ารถดีๆมันมีโอกาสเสียมากกว่าได้ ถ้าเขายอมให้เช่า ก็อาจจะเป็นแบบยอมขึ้นเบี้ยประกันไปให้สูง ล่วงหน้าไว้ก่อน เพราะฉะนั้นใครมีคุณพ่อคุณแม่ ยังขับรถอยู่ปล่อยท่านไปเถอะครับ สิ่งที่คุณลูกๆจะช่วยได้ก็คือถ้าเกิดเห็นว่าท่านจะห้าวเกินไปก็คอยดึงๆไม่ให้ไปขับในภาวะที่ มันเสี่ยงมากๆเช่นขับกลางคืนดึกๆดื่นๆ ในกรณีที่ท่านตาไม่ดีแล้วนะครับ หรือ ไม่ไปขับบนถนนที่มันยวดยานมากมันฉวัดเฉวียนเป็นต้น คุณหมอบอกว่าที่เป็นห่วงนะเป็นห่วงคนสูงอายุที่ไม่สามารถขับรถได้แล้วจริงๆมากกว่า แบบว่าใจสู้นะแต่สังขารไม่ให้แล้วไง ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้ลูกหลานต้อง ชดเชย ให้ท่านไม่สูญเสียการสังคม การพบปะผู้คนนอกบ้าน อาจจะผลัดเวรกันวันนี้ลูกคนโตพาไปวันต่อมาลูกคนรองพาไปหรืออาจจะไปเช่าแท็กซี่เจ้าประจำ หรือจ้างผู้ดูแลพาขึ้นรถเมล์ก็แล้วแต่แต่ขออย่างเดียว อย่าปล่อยท่านเหงาเศร้าซึมอยู่กับหน้าจอโทรทัศน์หรือจอโทรศัพท์ในบ้านเท่านั้นแหละเพราะความซึมเศร้า มันสัมพันธ์กับภาวะสมองเสื่อม และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพ่อคุณแม่สมองเสื่อม คุณลูกคุณหลานทั้งหลายก็แจ็คพอตยิ่งกว่าถูกหวยซะอีกครับ
แก่แก่ยังสิเด็ดสิเด็ดนักแก่แก่ยังนี้สิเด็ดนัก
ขอบคุณเรื่องราวดีๆจากนายแพทย์สันต์ ใจยอดศิลป์ และท่านที่ติดตามรายการรุ้งแปดสีที่ถามมาว่ารุ้งทำไมถึง8สี ก็ที่เรียนมามันมี7สีเท่านั้นนี่นาเอาไว้วันหลังค่อยตอบนะครับ แต่ตอนนี้ขอกำลังใจจากท่านที่ติดตามรายการ ช่วยกดติดตาม แล้วก็กดรูประฆังข้างๆ YouTube ก็จะเตือนท่านเวลาที่มีคลิปใหม่ๆจากรุ้งแปดสี วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ